ใครชอบกินบ๊วยกันบ้างครับผมมาครับมามาวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินบ๊วยนอกบ้านกันครับผม แมตช์ที่สิบเอ็ดของเรานะครับผมวันเสาร์นะครับวันนี้นะครับเวลาหกโมงครึ่งนะครับผมเราจะออกไปเยือน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ กันนะครับผมที่สนามซิตี้กราวด์นะครับผมก็ สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนหงแดงทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ไปพูดคุยกันในเด๋อก่อนเกมหน่อยครับผม มาครับผมนัดนี้เดี๋ยวไปเจอบ๊วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าจะเป็นบ๊วยหวานหรือบ๊วยเค็มของเรานะครับ อันดับนะครับอันดับของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบนะครับอันดับสุดท้ายเลยครับอยู่บ๊วยเลยก็ แข่งทั้งหมดสิบเอ็ดนัดนะครับแข่งมากกว่าเราหนึ่งนัดก็ตอนนี้มีอยู่หกคะแนนนะครับผมชนะหนึ่งนัด เสมอไปถึงสามแล้วก็แพ้มารัวๆเลยครับตอนนี้ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ถือว่าสภาพทีมนี้ย่ำแย่แล้วก็นักเตะตัวหลักๆเนี่ยก็เจ็บไปพอสมควรนะครับ ส่วนของเรานะครับตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับผมแข่งไปสิบนัดนะครับน้อยกว่า ฟอเรสต์ หนึ่งนัดก็มีสิบหกแต้มนะครับผม นัดนี้นะครับผมก็ถือว่าจัดตัวยากพอสมควรนะครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ย นักเตะหลักๆของเราเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็เปลี่ยนตัวออกมาไวพอสมควรนะครับอย่าง เดวินนูนเยสนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเตียโก้คันตาร่าด้วยหรือเปล่าครับที่เปลี่ยนมาประมาณนาทีที่หกสิบนะครับผมที่ มีรายงานแจ้งว่าเจ็บจากอาการ เหนื่อยล้านะครับจากการเตะที่ถี่มากๆนะครับตกประมาณสามนัดหนึ่งแมตช์นะครับถือว่าเป็นโปรแกรมที่ แน่นมากนะครับผมแล้วก็มีอาการ ตึงที่กล้ามเนื้อเล็กน้อยครับไม่แน่ใจว่าจะฟิตลงสนามได้ทันไหมนัดนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปรอดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับที่ผมจะคาดเดาใจของเจนครับว่าจะเอาใครลงครับเพราะ ดูแล้วค่อนข้างจะจัดยากเพราะว่าจะต้องจำเป็นที่จะ rotation เพื่อที่จะใช้งานในนัดต่อไปกันด้วยนะครับเพราะว่ามีศึกใหญ่ที่ต้องไปเล่นกับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก ในนัดนี้นะครับผมมีสามข้อนะครับที่จะให้เพื่อนๆลุ้นไปด้วยกันนะครับผมลองฟังดูนะครับผมหนึ่งนะครับผมหนึ่งคือลุ้นว่านักเตะหลักของเราเนี่ยใครจะลงได้มั่งครับและ ใครจะ ได้รับเลือกลงก่อนนะครับว่าใครจะเหมาะสมกว่ากันสองนะครับผมเป็นสีเสื้อของลิเวอร์พูลครับคาดว่านัดนี้เราออกไปเยือนคงจะใส่สีขาวครับหรืออาจจะสีเขียวแต่ ตอนนี้ผมเห็นเอ่อ official ของทาง เอ่อ ลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นว่าเป็นเราจะใส่สีขาวก็อาจจะเป็นสีขาวและสีขาวเนี่ยที่ผมพูดถึงคือเราใส่สีเนี่ยเรายังไม่ชนะใครเลยนะครับผม สามนะครับผม เราจะต้องลุ้นให้ลิเวอร์พูลเราชนะให้ได้แล้วก็ไปลุ้นคู่แมนยูที่จะพบกับเชลซีในห้าทุ่มครึ่งวันนี้ครับลุ้นเนี่ยคือลุ้นให้แมนยูแพ้ถ้าแมนยูแพ้นะครับผมเราจะขึ้นไปอยู่ที่ห้าเอ่อคะแนนเท่ากับแมนยูแต่ลูกได้เสียเราดีกว่านะครับผมก็ลองดูครับว่า จะไปลุ้นกัน ได้ตรงตามนี้ไหมครับผมเดี๋ยวยังไงไปพูดคุยกันในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันครับผม สิบเอ็ดตัวจริงลิเวอร์พูลครับมาดูกันครับว่ามีใครกันบ้างครับผมทำภาพขึ้นมาให้ดูเลยครับว่าดูว่า ตรงใจกับเพื่อนๆหรือว่าจะตรงใจกับเจนคอปขนาดไหนไหมนะครับผม ไล่ไปตั้งแต่ประตูก่อนเลยนะผมก็คนดีคนเดิมนะครับผมอาริสันเบเกอร์ของเรานะครับผมโหล่าสุดนี้เซฟจุดโทษครับสวยมากนะครับวันนี้ก็ต่อมาเป็นเซนเตอร์คู่นะครับน่าจะเป็นฟานไดโกเมสเช่นเคยนะครับเพราะว่าไม่มีใครที่จะสามารถลงมาเล่นได้แล้วนะครับผม ต่อมาเป็นแบ็คทั้งสองข้างนะครับคิดว่าขวาน่าจะเป็นเทนนาโนเหมือนเดิมนะครับส่วนซ้ายมือน่าจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับผมน่าจะสลับกับคอสตาซิมิคาร์กันนะครับผมก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันครับ ส่วนกลางรับทั้งคู่นะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็น อันนี้ผมประเมินจากนักเตะที่คิดว่าน่าจะลงได้นะครับไม่ได้ประเมินว่าเจ็บไม่เจ็บนะครับผมก็ถ้าคิดว่าฟิตพอไม่เจ็บอะไรก็คิดว่าน่าจะเป็นเตียโก้ลงมากับฟาบินโญนะครับน่าจะพักเฮนเดอร์สันนะครับผม ส่วนปีกสองข้างน่าจะเป็นซาร่าเหมือนเดิมครับยืนพื้นคนนี้ไม่รู้จะฟิตขนาดไหนไม่เคยเห็นจะเจ็บอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับผมเจ็บเห็นล่าสุดก็นู่นนะครับที่โดนรามอส ล็อกแขนไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนอกนั้นก็ไม่เคยเห็นพี่แกเจ็บเลยนะครับไม่รู้ว่าพี่บังแกเนี่ยน่าซัดน้ำท่อมหรืออะไรไงเหมือนดีอาร์ตหรือเปล่าคือฟิตมากๆครับอันนี้หยอกเล่นนะครับผม ก็ส่วนทางซ้ายมือเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าหนูคาวันโยนะครับผมก่อนหน้านี้ก็มีนัดที่แล้วเนี่ยมีได้เปลี่ยนตัวกับเคอร์ติสโจนนะครับเคอร์ติสโจนกลับมาแล้วอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีพวกออกเลเชมเบอร์เลนเกต้านี่ก็กลับมาแล้วเหมือนกันเดี๋ยวยังไงมาทำอัปเดตนักเตะที่บาดเจ็บเพิ่มเติมให้ดูนะครับผม แต่คิดว่านั้นเนี่ยน่าจะเป็นคาวันโยได้ลงก่อนนะครับผมน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนเนี่ยเจเกนคอปอาจจะยังไม่กล้าเออรีบใช้งานนะครับเผื่อจะอาการบาดเจ็บเนี่ยเกิดขึ้นกำเริบขึ้นอีกนะครับผม ส่วนกลางรุกเนี่ยน่าจะเป็นฟิมิโน่เหมือนเดิมนะครับผมส่วนหน้าเป้าเนี่ยคงจะเป็นดาวินนูนเยสอย่างแน่นอนนะครับผมถ้า เอ่ออาการบาดเจ็บที่นัดที่แล้วที่ว่าเขามีอาการตึงที่กล้ามเนื้อเนี่ยถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นก็คิดว่าเจ้าตัวเนี่ยควรจะได้รับเลือกลงนะเพราะว่าฟอร์มกำลังดีกำลังจัดจ้านมากครับอย่าไป drop นะครับตัวนี้น่าจะ กำลังเหมือนปล่อยมานะครับปล่อยมาในวิ่งวิ่งแอะวิ่งอย่างเดียวเพื่อนนี่แทงบอลให้ง่ายมากเลยผมสุดยอดนะครับคนนี้หาช่องดีมากๆเลยนะครับผม ดาวินนูนเยสเนี่ยจริงๆแล้วเขาถนัดขาซ้ายขาขวาใครๆรู้มั่งเนี่ยครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยผมเห็นยิงซ้ายก็ดีขวาก็ได้ ก็งงเหมือนกันหรือว่ายิงได้ทั้งสองเท้าหรือว่าถนัดข้างไหนข้างนึงแต่ นัดที่แล้วเนี่ยเห็นวอลเล่ซ้ายทุกลูกเนี่ยโอ้โห หนักหน่วงมากนะครับผมขวาเนี่ยในทีมชาติก็เห็นวอลเล่สวยๆแต่เกมที่แล้วเนี่ยจ่อๆวอลเล่ขวาออกไปเฉยเลยงงมากเออ ก็นี่ก็เป็นแผนที่ผมคิดว่าน่าจะออกมารูปหน้าตาประมาณนี้แล้วคนลงเล่นน่าจะประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่า มีคนไหนควรสับเปลี่ยนหรืออะไรยังไงคิดว่าตรงไหนดีแล้วหรือยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับเด๋อก่อนเกมเด๋ออัปเดตเด๋อหลังเกมยังไงมาพูดคุยกันได้มีทั้ง TikTok เอ่อ YouTube แล้วก็มี Facebook นะครับผมพิมพ์คำว่าเด๋อคำเดียวขึ้นเลยนะครับขอบคุณครับผม มาครับมาครับผมผมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันเด๋อก่อนเกมกันอีกนะครับผมสำหรับทายผลสกอร์นะครับผมทำงานกันมาครับเรียบร้อยครับอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวนะครับยูนิฟอร์มพร้อมแล้วนะครับผมเตรียมเชียร์เรียบร้อยนะครับวันนี้คาดว่าน่าจะใส่ชุดสีขาวนะครับหรืออาจจะเป็นสีเขียวได้ไปรอลุ้นครับสีเขียวนี่ก็สวยงามมากเลยนะครับผมก็ นัดนี้เดี๋ยวไปทายสกอร์กันเล่นๆกันหน่อยนะครับผมสำหรับการไปเยือน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ในแมตช์ที่สิบเอ็ดของเรานะครับผม นัดนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นการได้พบกันกับ น้องเก่าของเรานะครับผมกับเนโควิลเลียมนะครับผมที่ผมขึ้นภาพไปนะครับก็คนนี้ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมเสียดายนะครับไม่น่าปล่อยตัวไปเหมือนกันนะครับก็ผมรู้สึกว่าเขาเเล่นได้ดุดันนะครับสำหรับเกมรุกนะครับผมแต่เกมรับเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจะเป็นแบ็คเอ่อเป็นฟูลแบ็คเน้นบุกซะมากกว่านะครับก็ถือว่า น่าเสียดายนะครับเล่นได้ดีเหมือนกันนะครับผมเห็นฟอร์มตอนอยู่กับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยถือว่าโอ้บุกมันนะครับคนนี้ ส่วนเจ้าบ้านเนี่ยมีตัวที่เจ็บๆเยอะเหมือนกันนะผมก็ที่เห็นเห็นเนี่ยนัดล่าสุดก็จะเป็นพวกจอห์นสันแล้วก็กิฟไว้พวกนี้นะครับผมลินการ์ดอีกคนครับตัวแสบนะครับผมคนนี้ผมก็ชื่นชอบมากนะครับเจสซี่วาร์ดนะครับคนนี้เจสซี่ลินการ์ดไม่ใช่เจสซี่วาร์ดนะครับผมคนนั้นนะขาวโบ๊ะเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปรอดูกันครับว่าแมตช์นี้จะเป็นยังไงกันนะครับผมก็แต่ลิเวอร์พูลเป็นโรคอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมดูมาตั้งแต่เกิดนะครับผมไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหมลิเวอร์พูลเวลาเจอทีมใหญ่เนี่ยแม่งเล่นโคตรดีเลยแต่พอไปเจอพวกทีมเล็กๆนะครับผม เล่นเนี่ยเล่นตามทีมเล็กเลยฟอร์มตามทีมเล็กคือเล่นไม่ดีเลยนะครับผม ใครคิดเหมือนกันไหมยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยผมรู้สึกหลายทีแล้วว่าทำไมเจอทีมอ่อนๆเนี่ยชอบแบบชอบอ่อนตามอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งเดาทางยากเหมือนกันนะผมลิเวอร์พูลของเรา นั้นนี้ครับมาทายสกอร์กันเล่นเลยนะผมทายไว้สักประมาณสัก ต้องมี สองศูนย์ ขึ้นแน่นอนครับมี สองถึงสามศูนย์ แล้วผมเดาไว้ สามศูนย์ เลยกันครับก็ นัดนี้ก็ยิงเสร็จรีบเปลี่ยนรีบออกครับผมกลับบ้านครับก็ยิ้มหวานไปกินถือว่ากินบ๊วยหวานกลับบ้านมานะครับผมก็ ไม่ต้องไปยิงเยอะเหมือนนัดที่เจอบอลหมัดนะครับไปเก้าลูกเลยขนาดนั้นแล้วนัดต่อมาไม่มีกระสุนที่ยิงเหมือนผมเคยบอกไว้นะครับก็ไม่ต้องยิงเยอะขนาดนั้นครับเจ็บตีนรองเท้าขาดเปล่าๆนะครับไปให้แม่บ้านนั่งซักรองเท้าอะไรอย่างงี้ไม่เอาครับผมยิงคนละลูกสองลูกพอแล้วก็ออกเลยครับผมดุนยงดุนเยสอะไรลงมาก็ เคาะๆกันเล่นยิงธรรมดาครับถือว่าไปเดินเล่นสวนป่าของฟอเรสต์แล้วกันนะครับผมก็ ต้องมั่นใจไว้ก่อนนะครับแฟนหงของเรานะครับผมก็ มั่นใจไว้ก่อนดีที่สุดนะครับผมอย่างแรกเลยคือฟอร์มจะดีไม่ดีแต่อย่างน้อยต้องมั่นใจนะครับผมจะแพ้จะชนะอะไรไงค่อยว่ากันอีกทีครับแต่นัดนี้ยังไงก็ต้องจำเป็นสามแต้มนะครับผมจะได้สามแต้มอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ มาลุ้นกันครับในนัดนี้ก็ถือว่าเตะไวมากๆนะครับผมหกโมงครึ่งครับจะเตะอยู่แล้วนะผมยังไงรอเชียร์กันได้เลยครับเดี๋ยวยังไงมาพูดคุยกัน หลังเกมอีกทีนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเด๋อนะครับผมเด๋อนะครับแต่ผมไม่เด๋อนะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ